เกิดเหตุฉุกเฉินเกิดเหตุฉุกเฉินระวัง มีอาชญากรอยู่บนถนน ทุกคนหลบไปตำรวจมาแล้วจ้า แต่มีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งตำรวจถังแตกไม่มีรถแต่เธอก็ยังมีพาหนะอย่างอื่นอยู่ และเธอก็สามารถใช้เทปพันพันข้อมือคนร้ายได้ มันแน่นหนาไม่ต่างจากกุญแจมือเชียวละตำรวจคนนี้ไม่มีเงินเลยแม้แต่นิดเดียวแต่เธอมีความคิดสร้างสรรค์สุดๆและคนร้ายกำลังจะได้เจอกับตำรวจที่ร่ำรวยที่สถานีตำรวจ เธอก็ต้องดูแลความปลอดภัยของเมืองนี้เช่นกัน อาชญากรจะต้องอยู่ในห้องขัง แต่เขาไม่บ่นหรอกนะ แค่อยู่ในคุกไม่กี่นาทีเขาก็ร่ำรวยแล้ว แต่ก็ดูเหมือนว่าตำรวจที่รวยอู้ฟู่คนนี้จะมีวิธีต่อสู้กับอาชญากรรมของเธอเองนี่นายฉันมีข้อเสนอให้นายน่ะฉันจะให้เงินนายแต่ว่านายจะต้องสัญญาว่าจะทำตัวดีๆโอเคไหมว้าวเซอร์ไพรส์สุดๆเลยอ่ะใช่ตำรวจที่ร่ำรวยนะมักจะทำอะไรที่ไม่เหมือนใครเลยจริงๆร้านเสริมสวยทุกๆแห่งมีช่างทำผมที่ร่ำรวยและช่างทำผมที่ยากจน มันก็คือการต่อสู้แบบฉบับของร้านเสริมสวย แต่ว่าเรานั้นจะต้องสงบศึกชั่วคราว เพราะว่ามีลูกค้าเข้ามาช่างทำผมทั้งสองก็พร้อมที่จะทำงานแล้วล่ะ พวกเธอก็แค่ต้องตัดสินว่าใครจะได้ลูกค้าคนนี้ไปครอบครองส่วนครั้งนี้ช่างทำผมยากจนชนะ เล็มตรงนี้แปลงตรงนั้นนิดหน่อย มีแต่ช่างทำผมที่ร่ำรวยเท่านั้นแหละที่จะรู้ว่าจะต้องทำผมยังไงแต่จะทะเลาะกันไปทำไมกันเล่า ในเมื่อเราทั้งสองแบ่งลูกค้ากันก็ได้นี่นะ
Yes.
ช่างทำผมยากจนมีเคล็ดลับในการทำสีผมของตัวเองก็ใช้หัวบีสยังไงล่ะดูสว่างสดใสและกิ๊บเก๋ไม่เหมือนใครส่วนช่างทำผมรวยอู้ฟู่ชอบใช้ทองคำแท่งมากกว่ามันทำให้ผมมีประกายแวววาววิบวับแล้วแล้วจะเอาขวานมาทำไมกันนะอ้ออ้ออ้อก็แค่ใช้เล็มปลายผมนี่เองถึงมันจะถูกแต่ว่ามันใช้งานได้ดีทีเดียวว้าวว้าวผมเปียดูสวยจังเลยส่วนอีกข้างก็ทำผมให้เป็นลอนได้นะ
Mm. Uh-huh.
ก็ใช้ถุงเท้าแทนที่จะเป็นโลม้วนผมยังไงล่ะเธอก็ได้ใช้เคล็ดลับทุกๆอย่างที่มีใน YouTube ลูกค้าอดใจรอดูผลลัพธ์ไม่ไหวแล้วเนี่ย แต่มันไม่ได้ดูดีเลยสักนิด มีแต่เงินเท่านั้นแหละที่จะทำให้เธอใจเย็นลงได้ นั่นมันก็ไม่ใช่ปัญหาใหญ่สำหรับช่างทำผมที่รวยอู้ฟู่แต่ช่างทำผมยากจนมีแค่ถุงเท้าข้างเดียวเท่านั้นแต่ก็ยังถือว่าโชคดีนะที่เพื่อนร่วมงานของเธอนั้นยื่นมือมาช่วยเธอเสมอ ว้าวว้าวมีเงินเพียบเลยอ่ะว้าววันนี้ฉันโชคดีจัง
Hmm. Yes.
ห้องทำงานของหมอที่ร่ำรวยมีบรรยากาศที่แสนจะวิเศษ
Hey!
มันไม่มีกลิ่นของยาเลยอะแต่มีกลิ่นเหมือนเงินมากกว่าเธอไม่จำเป็นจะต้องฟังคนไข้เพื่อที่จะเข้าใจปัญหา เธอจะคุยทำไมล่ะ ในเมื่อเธอมีสิทธิ์ที่จะบอกเธอทุกๆอย่างเกี่ยวกับสภาพร่างกายของคนไข้
Wow.
เอาละค่ะ เราจะรักษาฟันของคุณแล้วนะคะ
Hmm.
การครอบฟันด้วยทองคำกำลังมาแรงแซงทางโค้ง และนี่ก็คือรอยยิ้มหลักล้านจ้า แต่คนไข้ต้องการแค่ทำอัลตราซาวด์เท่านั้น
Hmm. Oh.
โถ ทำไมถึงไม่บอกตั้งแต่แรกล่ะคะ เรามีเครื่องมือที่สุดยอดอยู่ค่ะ คุณจะมองเห็นเด็กทารกได้ในทันทีค่ะ โอ้โห ว้าวว้าวปลื้มปิ่มใจจังเลยค่ะ นี่ค่ะ เอาไว้ซับน้ำตานะคะ ว้าว ที่นี่บริการยอดเยี่ยม จริงๆแต่หมอยากจนนั้นไม่มีเงินแม้กระทั่งซื้อหน้ากาก
Thank you.
นั่นมันก็ไม่ได้หมายความว่าฉันไม่ใช่หมอที่ดีนะ มาเริ่มอัลตราซาวด์กันเลยดีกว่านะคะ เราจะต้องใช้สิ่งเหล่านี้
What?
ที่นี่ก็ต้องใช้ทักษะต่างๆที่มีอยู่ ฮัลโหล หนูน้อยจ้าจ๋า ได้ยินหมอไหมจ๊ะ วางที่ครอบลงไปบนท้องแล้วก็ฟังได้เลยค่ะ
Yes.
ว้าว เครื่องมือแบบนี้มันไม่เคยทำให้ผิดหวังมาก่อน
No.
และนี่ก็คือช่วงเวลาที่ดีที่สุดของการดูภาพ
Wow.
เอาละค่ะ ลูกน้อยของคุณหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ <laughs> แต่ว่าคนไข้เขาไม่ได้มาเพราะเรื่องนี้นะคะ เขาปวดฟันต่างหากเรา เอาเอางั้นเหรอคะ งั้นเรามาถอนฟันกันเลยดีกว่า มาทำโดยวิธีแบบโบราณโบราณโดยที่ไม่ใช้ยาชาเลยแม้แต่น้อย เอ่อเราอาจจะไม่ควรทำแบบนี้นะ
Oh no!
ใจเย็นๆก่อนค่ะ เดี๋ยวอีกสักประเดี๋ยวเดียวคุณก็จะหายปวดแล้ว
Yes.
เอาโอ๊ยเจ็บชะมัด พอกันที ฉันทนไม่ไหวแล้ว ฉันจะไม่มาเหยียบที่นี่อีกเป็นอันขาด การออกกำลังกายกับเทรนเนอร์ที่ร่ำรวยเป็นอะไรที่ดีดี มันยากยาก แต่คุณก็ได้หยุดพักบ่อยๆ แถมมีน้ำให้ดื่มฟรีอีกด้วย
Mm.
ว้าวว้าวโบนัสเจ๋งเป้ง แต่อย่าเพิ่งผ่อนคลายไป เตรียมตัวรับกับการฝึกช่วงต่อไปได้เลย ว้าว การที่มีโค้ชที่ร่ำรวยมันก็มีข้อดีแบบนี้นี่เองสินะ การยกน้ำหนักทองคำแท่งทั้งยากแล้วก็สนุก จะมีเวลาไหนในชีวิตอีกล่ะที่คุณจะได้ถือของมีค่าขนาดนี้ไว้ในมือ ถ่ายรูปซะหน่อยอาจจะทำให้คุณมีแรงฮึดมากขึ้น
Uh-huh.
บริการนี้รวมอยู่ในค่าสอนของโค้ชผู้ร่ำรวยแล้ว และนี่ก็คือห้องสุดหรูหราแล้วก็คุณภาพสุดยอดเยี่ยมแต่ความหรูหรามากมายแบบนี้มันก็ทำให้เหน็ดเหนื่อยได้เหมือนกันเด้อ
Yes.
งั้นเรามาเซลฟี่แบบธรรมดาธรรมดากันดีกว่านะ ส่วนโค้ชผู้ยากจนไม่มีเงินสำหรับซื้อยิมเป็นของตัวเองหรอก
Hey!
เธอจึงทำงานออนไลน์แทน เออ จะว่าไปเธอก็มีผู้ติดตามเหมือนกันเด้อ วันนี้เราจะมาเริ่มจากการฝึกความแข็งแกร่ง เราจะใช้ขวดน้ำแทนดัมเบล มีประสิทธิภาพแล้วก็ไม่แพงอีกด้วย ตอนนี้มาออกกำลังกายกล้ามเนื้อกันดีกว่า คุณไม่จำเป็นจะต้องใช้อุปกรณ์ออกกำลังกายเช่นกัน ผ้าขี้ริ้วใช้แทนสไลเดอร์ได้อย่างดีเลยล่ะ เอาแถมยังทำให้พื้นสะอาดเอี่ยมอ่องอีกด้วย ว้าว เจ้าของยิมมาโน่นแล้วไง ทุกๆอย่างเรียบร้อยดีค่ะ นี่จ้าค่าจ้างของคุณ โอ้โห ว้าวว้าวว้าวทำไมเยอะอย่างนี้ล่ะคะ ทุกคนจ้าจ๋าครั้งต่อไปเจอกันที่ยิมของฉันเองนะ เชฟผู้ร่ำรวยคนนี้กำลังทำให้สิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้นในครัวของเธอกฎที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ อาหารจะต้องอร่อยและแพงมากๆอีกด้วย นั่นคือเหตุผลทุกสิ่งที่เป็นประกายแวววาววิบวับเป็นประโยชน์ ต้องทุ่มไม่อั้น แต่ว่าจะต้องใช้ผักด้วยเหมือนกันเนอะ พวกเขาเพิ่งจะเอาผักมาจากฟาร์มสดๆร้อนๆเลย และก็ต้องแน่นอนว่าต้องไม่ลืมเรื่องการตกแต่ง ใส่ทองเพิ่มอีก เพิ่มทองลงไปอีก อาหารจานนี้จะต้องเป็นประกายแวววาววิบวับ ใช่ใช่ถึงแม้ว่ามันจะเป็นเบอร์เกอร์อันกระจิ๋วหลิว แต่มันก็ล้ำค่ามากๆเลยล่ะ เชฟผู้ยากจนไม่มีห้องครัวสุดหรูหราหรอกนะ ทุกๆอย่างเรียบง่ายแต่มีรสนิยม สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำบะหมี่กันค่ะ ใส่น้ำเล็กน้อย แล้วก็ต้องไม่ลืมเครื่องปรุงด้วยนะ และนี่ก็คือสิ่งที่ทำให้อาหารจานนี้อร่อยอร่อย คนคนคนให้เข้ากัน อาหารมื้อเย็นพร้อมเสิร์ฟแล้ว มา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 กินกันเลยดีกว่า ห้องเรียนของครูผู้ร่ำรวยดูเหมือนพิพิธภัณฑ์ยังไงอย่างนั้น กระดานทำมาจากทองคำแท้ๆ แต่ยังไงก็ต้องสอบอยู่ดี เอ่อ ขอโทษทีนะจ๊ะเด็กๆ เผอิญว่าอาจารย์ไม่มีสมุดทำข้อสอบน่ะ งั้นก็เอาเป็นว่าเขียนบนเงินแทนก็แล้วกันเนาะ ระหว่างที่นักเรียนกำลังตอบคำถามอยู่นั้น เธอก็จะใช้ ไอโฟน ทองคำคุยเม้ามอยกับเพื่อนๆ เอาละจ้าเด็กๆ ได้เวลาส่งข้อสอบกันแล้วนะ ไหนไหนไหนขอดูหน่อยสิ โอ้โห ดูเหมือนว่าจะไม่มีใครมาเรียนเลยนะวันนี้เนี่ย แต่นี่เป็นเกรดชนิดที่นักเรียนคนไหนๆก็ต้องยินดีที่จะรับ แต่ว่านักเรียนพวกนี้มีเกรด F ล้ำค่าอยู่เต็มบ้านเต็มเมืองแล้วล่ะตอนนี้เนี่ย พวกเธอก็เริ่มชักจะเบื่อกันแล้วล่ะ ห้องเรียนของอาจารย์ที่ยากจนนั้นแตกต่างจากนี้เยอะเลย และเมื่อกระดาษแข็งไม่มีพื้นที่เพียงพอสำหรับเขียน ก็ต้องเขียนบนมือแทนละกัน ส่งข้อสอบได้แล้วจ้าเด็กๆทั้งหลาย แต่ว่ากระดาษทั้งแผ่นมีแค่คำถามเดียว โรงเรียนที่ยากจนแห่งนี้ไม่มีปรินเตอร์ เราจะต้องแบ่งครึ่งกระดาษกันแล้วล่ะ การประหยัดกระดาษเป็นเรื่องที่สำคัญสุดๆ และห้ามมีการโกงกันเด็ดขาดเข้าใจไหม อาจารย์ที่ยากจนไม่มีแม้แต่โทรศัพท์ เธอสนใจนักเรียนอย่างเต็มที่ มาดูกันดีกว่าว่าพวกเธอตอบว่าอะไรกันบ้างนะ ใช้ลิปสติกแทนปากกา marker สีแดง เอามันก็ใช้เขียนได้เหมือนกันนี่ พวกเธอได้เกรด F แล้วเจอกันตอนสอบซ่อมนะจ๊ะเด็กๆ พนักงานส่งอาหารพวกเขาจะต้องทำงานกันอย่างหนัก โดยเฉพาะคนที่ไม่มีเงินซื้อ จี พี เอส พอรับออเดอร์ปุ๊บปั๊บก็ต้องออกเดินทางในทันที นี่เป็นการเดินทางที่ยาวนานมากๆ จะต้องผ่านทุ่งนาและป่าดงพงไพรแถมยังจะต้องขึ้นเขาลงห้วยต่างหาก แต่ไม่มีอะไรหยุดพนักงานส่งอาหารที่ยากจนคนนี้ได้หรอก นี่คือที่ที่ฉันจะต้องมาส่งสินะ ว้าวว้าวใช้เวลาแค่ไม่กี่ชั่วโมงเองอะแต่ว่ามันเปล่าประโยชน์ เพราะว่าออเดอร์ดันสลับกันซะงั้น พิซซ่ากล่องนี้จะต้องไปที่อื่นมันไม่ใช่ที่นี่นี่ แต่ว่าพนักงานส่งของผู้ยากจนไม่มีทางไปถึงที่นั่นทันเวลาหรอก มีหวังพิซซ่าห้องเย็นหมดแน่เลย กินเองยังจะง่ายกว่าซะอีก ส่วนพนักงานส่งอาหารผู้ร่ำรวยไม่เคยมีปัญหาแบบนี้หรอก เพียงแค่ใช้เวลาไม่กี่วินาที ออเดอร์ที่สั่งก็พร้อมส่งละ อุปกรณ์ที่ล้ำสมัยจะช่วยส่งอาหารได้ภายในไม่กี่วินาที โดรนลำนี้หาทางไปส่งเองได้จ้า และมันก็จะบินตรงไปหาลูกค้าที่ยินดีได้ งานแบบนี้ไม่รักไม่ได้แล้วล่ะ แค่ต้องนั่งอยู่กับบ้านแล้วก็ป้อนคำสั่งให้กับโดรน แล้วคุณก็จะกลายเป็นผู้หญิงที่ร่ำรวยที่สุดในเมืองนี้โดยไม่รู้ตัว
Yes.
คุณชอบวิดีโอเกี่ยวกับพนักงานที่ร่ำรวยกับพนักงานยากจนของเราหรือเปล่า แล้วคุณชอบตอนไหนมากที่สุดหรอ บอกพวกเราในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้ กดติดตามช่องของเรา กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ คุณจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆจากช่องทูมทูมชลักยังไงล่ะ